สวัสดีครับเพื่อน ยินดีต้อนรับสู่บริษัทสร้างเกม Eitipiso บริการ จะรออะไรกันล่ะครับ ตบมือสิ ครับหยุดก่อนครับ ไม่ต้องกรี๊ดกร๊าดกันครับ เอาล่ะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับบริษัทนี้กันเลย สวัสดีครับ ผมประธานบริษัท วันนี้ผมจะพามาดูกิจวัตรประจำวันของผม งานของผมก็ไม่มีอะไรมากครับ นั่งแอคอาร์สมาร์ทด็อกไปวันๆ ให้เงินทำงานแทนเราคำนี้ยังใช้ได้อยู่ ส่วนอีนี่ที่นั่งข้างๆผมอ่ะ ก็คือเลขาส่วนตัวของผม หน้าที่ของนางก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือการจัดการประชุมให้กับลูกทีม และคอยแจ้งข่าวสารต่างๆ เอาละครับ ภายใน 20 ปีนี้ ผมจะตั้งเป้าหมายให้กับบริษัทนั่นก็คือ เป้าหมายแรก ผมจะเพิ่ม FC ตัวน้อยให้ได้มากที่สุด เป้าหมายที่ 2 ผมจะต้องทำยอดขายให้ได้ทั้งหมด 500 ล้าน และสุดท้ายเป้าหมายที่ 3 ผมจะทำการคว้าทุกถ้วยรางวัลมาเป็นเกียรติยศให้กับบริษัทเรา ก่อนเราจะประสบความสำเร็จมันต้องมีอุปสรรคบางอย่างนะครับ นั่นก็คือแรงกดดันจาก FC ตัวน้อยที่ให้คะแนนแสนจะต่ำหรือว่าจะเป็นคู่แข่งจากการตลาด และมาดูกันว่าผมจะทำตามเป้าหมายได้สำเร็จหรือไม่ ผมอ่ะกระแรงตองแตงตรงเกงกงเชงหยอกเล่นครับหยอกเล่นไปครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่า เปิดมาวันแรกผมจะทำการหาพนักงานด้วยการโฆษณานิตยสารเพื่อเฟ้นหาพนักงานที่ดี เวลาต่อมาก็มีพนักงานมาสมัครงานที่บริษัทผมจำนวน 5 คน ผมได้ทำการจ้างวิศวกรเสียงมา 1ตำแหน่ง ผมหาตำแหน่งนักออกแบบไม่เจอ ผมก็ได้ทำการจ้างตำแหน่งนักเขียนมาแทน จากนั้นผมได้ทำการฝึกพนักงานเพื่อให้พนักงานคิดค้นชนิดเกมออกมา ปีที่ 1 เดือน 4 ผมได้ทำการเริ่มโปรเจกต์แรก เกมแรกที่ผมสร้าง ผมเลือกเป็นแนวปริศนาผสมผสานกับ Reverse C ยินดีด้วยที่ท่านเริ่มสร้างเกมแรกแล้ว เรื่องแรกผมจะให้เอมิลี่เรสเขียน สรุปผลข้อเสนอเกมก็ออกมาดีเยี่ยมครับ ถือว่าพอได้ทำให้พนักงานทุกคนเกิดมีกำลังใจในการทำงาน เวลาผ่านไป1เดือนก็มีจดหมายฉบับใหม่เข้ามา การแข่งขันในอุตสาหกรรมเกมยังคงร้อนระอุ เมื่อผู้เล่นใหม่ Eitipiso บริการเข้าสู่ตลาด เราจะรอดูกันว่าเขาจะมีไม้เด็ดไม้เลือดอะไรให้เราชม มันต้องสุดยอดมากถึงสามารถสร้างผลกระทบในตลาดที่แออัดเช่นนี้ ต่อมาก็ถึงขั้นตอนการออกแบบกราฟิก ซึ่งบริษัทผมไม่มีนักออกแบบ ผมเลยต้องจ้างบุคคลภายนอกมาทำแทน ผลสรุปก็คือก็ได้อยู่ เอาอะไรมากครับ แค่ 100อะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการใส่เสียงดนตรี ผมหวังว่า Android จะไม่ทำให้ผมผิดหวัง โอเค ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังอยู่ดี และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการแก้บั๊กก่อนที่จะจัดวางจำหน่าย เวลาที่รอคอยก็มาถึง เกมแรกผมก็ได้ทำการสร้างเสร็จ แล้วผมต้องมานั่งอ่านบทวิจารณ์ในนิตยสารจากกูรูทั้งหลาย ว่าเขาจะรีวิวให้ผมยังไง ถ้ารีวิวไม่ดีเดี๋ยวเจอกัน คะแนนค่อนข้างต่ำแต่บางคนก็ไม่ฟังเสียงนักวิจารณ์ทุกเกมหมีอ้าขนองนาผมก็ได้วางจำหน่ายทำให้ผมมี FC ตัวน้อยเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นผมก็ได้ไปรับงานเป็นงานการ์ตูนเกม ยอดขายสัปดาห์แรกเกมหมีอ้าขนองนา ผมขายได้ 23,615 แผ่น และผมก็ได้อันดับที่ 24 จากนั้นผมก็ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ ผมเลือกเป็นแนวผจญภัยผสมผสานกับนินจา รอบนี้ผมจะให้เอสเพรสโซเป็นคนเขียนข้อเสนอเกม ผลสรุปออกมาคือเหี้ยมาก ปีที่ 1 เดือน 10 เกมหมีขนองนาผมก็ได้สิ้นสุดการจำหน่าย จากนั้นผมก็ได้ทำการ up level ให้พนักงาน ผมต้องแลกมาด้วยการที่ผมต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานเพิ่ม ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ปีที่ 1 เดือน 11 ข่าววงในก็มาแจ้งว่าเซนก้าได้ประกาศเปิดตัวเครื่องเกมใหม่ นั่นก็คือ Exodus เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน รอมีเงินก่อนค่อยจัด เวลาที่รอคอยก็มาถึง เกมที่ 2 ผมก็ได้ทำการสร้างเสร็จมาครับ เรามานั่งอ่านบทวิจารณ์จากกูรูทั้งหลาย ถ้าให้คะแนนไม่ดีเดี๋ยวเจอกันข้างนอกนะ ได้ มีคนให้คะแนนแค่ 3 เดี๋ยวเจอกันข้างนอกนะ สรุปผลนะครับ ผมสร้างเกมมาได้ประมาณ2โปรเจกต์ ส่วนการก้าวหน้าของบริษัทก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นครับ ก็อยู่ในระดับที่พอใช้ได้อยู่มั้งนะ จบปีที่ 1 เข้าปีที่ 2 เดือนที่ 1 ยอดขายของสัปดาห์แรกของเกมนินจามาตาระมันอยู่ในระดับที่ผมก็โอเคอยู่นะครับระดับหนึ่งอะปีที่ 2 เดือนกุมภาผมก็ได้เจรจาเพื่อจะซื้อเครื่อง Exodus จากนั้นผมได้ทำการเริ่มโปรเจกต์ที่ 3 แพลตฟอร์มที่ผมเลือกเป็น Exodus แนวเกมผมเลือกเป็นการศึกษาผสมผสานกับโจรสลัดรอบนี้ผมให้เอมี่เลสเป็นคนเขียนข้อเสนอเกมผลสรุปก็คือเหี้ยมากเขียนได้แค่นี้จากนั้นผมได้ทำการฝึกพนักงานเพื่อทำให้พนักงานคิดค้นเกมออกมาตำแหน่งที่ผมฝึกก็มีนักเขียนและนักเขียนโค้ดผมก็ขอแพร่อะไรอย่างหนึ่งก่อนนะครับก็คือว่าทุกปีเราจะต้องจ่ายค่าพนักงานก็คือจะเป็นเดือนที่ 3 สัปดาห์ที่ 4 เราต้องมีเงินเตรียมให้พร้อมแต่ว่าปีนี้ผมไม่ต้องจ่ายนะครับคือรัฐบาลช่วยผมปีที่ 2 เดือน 5 เกมที่ 3 ผมไม่ได้ทำการสร้างเสร็จเกมนี้ผมได้ตั้งชื่อว่าโจรสลัดหมีบ้ามาฟังคำวิจารณ์จากเหล่ากูรูกันครับเฮ้ยไอ้นี่หลายรอบแล้วนะได้อยู่3คะแนนอะยอดขายสัปดาห์แรกเป็นอะไรที่น้อยมากครับซึ่งครั้งนี้ผมได้อันดับที่ 25 เป็นอะไรที่น้อยมากเลยจากนั้นผมได้ทำการโฆษณาออนไลน์เพื่อเพิ่มฐานแฟนคลับเวลาถัดมาเดือนที่ 7 ผมได้เริ่มสร้างโปรเจกต์ที่ 4 ส่วนแนวทางของเกมก็จะเป็นแนว RPG ผสมผสานกับแฟนตาซีผมยังมั่นใจในเอมี่เลสให้เขียนบทเหมือนเดิมถึงจะได้คะแนนแค่อันน้อยนิดแต่ก็ทุกคนก็ดีใจผมก็มีความสุขในที่สุดเกมที่ 4 ผมก็เสร็จสมบูรณ์เตรียมตัววางขายได้เลยรอบนี้บทวิจารณ์นอกโลก X ไทยบ้านนาผมก็ได้คะแนนมาที่ 16 ยอดขายสัปดาห์แรกเกมที่ผมเพิ่งปล่อยไปก็เป็นอะไรที่ผมไม่ได้คาดหวังแต่ก็ติด top 20 อะผมไม่รอช้าผมได้เริ่มโปรเจกต์ที่ 5 เลยโปรเจกต์นี้ผมยังไม่เปลี่ยนแนวเกมนะครับผมก็ยังมั่นใจในนักเขียนคนนี้เหมือนเดิมถึงจะได้คะแนนอันแสนน้อยนิดก็ตามเกมนอกโลก X ไทยบ้านนาผมไม่ได้ทำลายสถิติขายได้ 100,000 แผ่นปีที่ 2 เดือน 12 เกมนอกโลก X ไทยบ้านนาผมได้เลิกวางจำหน่าย เข้าสู่ปีที่ 3 ประกาศจากข่าววงในว่า Nintendo ได้สร้างเครื่องเล่นเกมใหม่ นั่นก็คือเครื่อง IES หลังจากนั้นเกมที่ 5 ผมก็ได้เสร็จสมบูรณ์ ผมได้ตั้งชื่อว่าหมีขาวต่อยดวงจันทร์คะแนนรวมจากบทวิจารณ์โหน้อยจัดเลยให้มายอดขายสัปดาห์แรกผมขายได้ 50,000 กว่าแผ่น เป็นอะไรที่ดีมาก และผมยังติดอันดับ top 10 ด้วย ปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็สร้างเกมเหมือนเดิม เปลี่ยนแนวเกมบ้าง ปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อย เวลาว่างผมก็มาอัพเลเวลให้พนักงานเพื่อให้พนักงานคิดค้นประเภทของเกม ในที่สุดเกมที่ 6 ผมก็สร้างเสร็จสมบูรณ์พร้อมวางจำหน่าย เห็นบทวิจารณ์แล้วท้อเลยครับ ดูมันให้แต่ละคะแนนมายอดขายสัปดาห์แรกสงครามหมีใต้ผมขายได้ 40,000 กว่าแผ่น อย่างน้อยก็ติดอันดับวะ ต่อมาผมได้ทำการโปรโมทด้วยการแจกตัวอย่างเกมทำให้ FC ตัวน้อยเพิ่มขึ้น ผมไม่รอช้า ผมได้เริ่มสร้างโปรเจกต์ที่ 7 เลย สงครามหมีใต้ผมก็ได้เลิกวางจำหน่าย จากนั้นข่าววงในก็ได้แจ้งมาว่า Nintendo ได้เปิดเครื่องเกมใหม่ นั่นก็คือเกมคิดเครื่องเล่นแบบพกพา ผมคิดว่าเกมที่ 7 คงเสร็จไม่ทัน ผมขอตัดไปปีที่ 4 เลยละกัน เข้าสู่ปีที่ 4 ในที่สุดเกมที่ 7 ผมก็ได้เสร็จสมบูรณ์ ผมบอกเลยบทวิจารณ์ในนิตยสารเนี่ยโคตรเหี้ย3หมดเหี้ยได้อยู่ 12 คะแนนยอดขายสัปดาห์แรกซีมดโก้ผมขายได้ 50,000 กว่าแผ่น อย่างน้อยก็ยังติดอันดับ ผมไม่รอช้าผมได้ไปเซ็นสัญญากับค่าย Nintendo เพื่อซื้อเครื่องเกมคิด จากนั้นผมก็ได้ไปเริ่มโปรเจกต์ที่ 8 ผมเลือกเป็นแพลตฟอร์มเกมคิด ประเภทของเกมผมเลือกเป็น Simulation ผสมผสานกับโรแมนติก ผลสรุปก็คือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากทำให้พนักงานตื่นเต้น เวลาที่ผมรอคอยก็มาถึงเกมที่ 8 ผมก็ได้เสร็จสมบูรณ์ มาฟังบทวิจารณ์จาก FC ตัวน้อยนะครับว่าจะให้ผม 12 คะแนนเหมือนเดิมหรือเปล่า ถึงคะแนนวิจารณ์ของผมจะน้อยนิด แต่ยอดขายผมก็พุ่งปี๊ดไป 70,000 เลย แถมได้อันดับที่ 7 ด้วย ผมไม่รอช้าผมได้เริ่มสร้างโปรเจกต์ที่ 9 เลย ผมเลือกแนวเกมเป็น RPG ผสมผสานกับแฟนตาซีทำให้นักเขียนของผมเขียนข้อเสนอเกมออกมาได้ดี เวลาผ่านมา 2 เดือนก็ได้มีข้อเสนอให้ผมย้ายบริษัท เพื่อขยายพื้นที่และเพิ่มโต๊ะพนักงานเพิ่มเป็น 2 ก็จัดไปเลยสิครับ เกมที่ 9 ผมได้ตั้งชื่อเป็นนักรบหมูน้อย คะแนนวิจารณ์ผมได้มาแค่ 16 เอง ถือว่าต่ำมากเลย ถึงคะแนนจะต่ำแต่ยอดขายไม่ต่ำนะครับ ผมขายได้เกือบ 70,000 นู่นน่ะแถมติด top 10 ด้วย ปีที่ 4 เดือน 10 ผมก็ได้เริ่มโปรเจกต์ที่ 10 เลย ผมเลือกแนวเกมเป็น Simulation ผสมผสานกับบริษัทเกม ปีที่ 4 เดือน 12 ก็ได้มีงานรางวัลเกมนานาชาติ มาดูกันนะครับว่าเกมของผมจะติดอันดับหรือไม่ ผมว่ายังไงปีนี้ก็ไม่ได้สักถ้วยรางวัลครับ ยอดขายกะโหลกกะลาอย่างนี้ ไปขายกับขี้อ่ะ เข้าสู่ปีที่ 5 กันครับ เกมที่ 10 ผมก็พร้อมจำหน่าย ยอดขายสัปดาห์แรกผมขายได้ 100,000 แผ่น เป็นอะไรที่โคตรโชคดี และยังไม่พอก็สามารถทำลายยอดการขายได้ ทะลุเป้าหมาย 250,000 แผ่น ต่อมาผมได้เริ่มโปรเจกต์ที่ 11 ผมยังสร้างเกมเป็นแนวเดิม และก็นักเขียนคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ปีที่ 5 เดือน 6 เซนก้าก็ได้เปิดประกาศเครื่องเกมตัวใหม่ นั่นก็คือเพเกียเป็นเครื่องเกมแบบพกพา ปีนี้อีเวนต์เยอะจริงครับ ผมจะมาจัดงานวันเด็กอีก จ้างไป 1,500 จะได้จบๆ เวลาที่รอคอยมาถึงเกมที่ 11 ผมก็ได้สร้างเสร็จพร้อมวางจำหน่าย ผมบอกไว้เลยเกมบ้านนาผมก็ไม่ได้คาดหวังเลยนะครับ แต่ว่ามันขายดีเกินอ่ะจนติดอันดับธุรกิจเริ่มมาอย่างนี้ ผมก็เลยสร้างเกมแนวเดิมต่อเลย ต่อมาก็ได้มีพนักงานมาสมัครงานที่บริษัทผมจำนวน 7 คน ผมได้ทำการจ้างมิสเตอร์เอ็กและก็ชาวโรยันไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ จากนั้นผมได้ทำการฝึกมิสเตอร์เอ็กให้เขาคิดค้นเกมออกมา และเหตุการณ์ที่ผมไม่อยากเจอก็คือคู่แข่งการตลาดเกมเยอะเกินทำให้ผมเสียฐาน FC ไปเยอะมาก ปีที่ 5 เดือน 11 ผมก็ได้ปล่อยเกม Motherfucker ออกไป และยอดขายสัปดาห์แรกผมก็ขายได้ 82,400 กว่าแผ่นทำให้ผมติด top 10 ในเกมขายดี ผมไม่รอช้าผมก็ได้เริ่มสร้างเกมใหม่เลย ผมเลือกเป็นแนวเกม Simulation เหมือนเดิม และผสมผสานกับสัตว์เลี้ยง คะแนนข้อเสนอเกมได้น้อยมากครับ ไม่ถึง 10 ด้วยซ้ำ ปีนี้เกมนานาชาติผมก็ไม่ได้สักรางวัลเลยนะครับ จบปีที่ 5 ครับ เข้าสู่ปีที่ 6 เหตุการณ์ที่ผมไม่อยากเจอก็คือเกมประเภทเดียวกันแม่งเต็มตลาดเลยทำให้ FC ตัวน้อยผมลดลง เวลาต่อมาบริษัทนิปปอนก็ได้ประกาศเครื่องเกมตัวใหม่ เครื่องเกมอะไรมาไม่รู้นะครับ ผ่านไป 3 สัปดาห์ เกมหมูแพนดี้ผมก็เตรียมตัวจัดวางจำหน่าย ยอดขายสัปดาห์แรกก็รู้เรื่องครับ ติดอันดับที่ 6 ด้วย ตอนนี้ผมก็ได้มีแผ่นดิส222 แผ่น ผมเลยทำการ up level ให้พนักงาน หลังจากนั้นผมได้ทำการฝึกพนักงานทำทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว ผมเลยเริ่มทำโปรเจกต์ที่ 14 เลย ยังไม่ทันวางขายเกมก็ซ้ำกันอีก มึงจะสร้างเหมือนกูเพื่ออีเวนเกมแม่งก็ซ้ำกันอีกต้องมานั่งจัดงานวันเด็กอีก โอ้ท้อว่ะทุกคนครับขอกำลังใจหน่อยครับคนละ1ไลค์หลังจากนั้นเกมที่ 14 ผมก็ได้เสร็จสมบูรณ์คู่แข่งก็เยอะแถมให้รีวิวน้อยอีกเยี่ยมโอ้โหยอดขายก็มาตกอีกโอ้โห very good ปีนี้จากนั้นผมได้ทำการเริ่มสร้างเกมใหม่ตอนนี้ผมได้ใช้เป็นแพลตฟอร์ม PCC FQX อะไรมันก็ไม่รู้นะหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไฟดับเฮ้ยปีนี้มันเป็นอะไรของมันวะซวยจริงๆว่ะเวลาที่รอคอยก็มาถึงเกมแห่งการทุลักทุเลก็ได้เสร็จสิ้นมาครับแม่งไหนๆก็แย่สุดละเอาคะแนนให้แย่ด้วยไปขอแบบต่ำๆอ่ะได้ไหมโอ้โห14คะแนนและยอดขายสัปดาห์แรกนะครับโอ้โหต่ำเลี่ยดินเลยหลังจากนั้นผมได้ทำการสร้างเกมใหม่รอบนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นประเภท RPG ผสมผสานกับแฟนตาซีแต่ยังแพลตฟอร์มเดิมนะครับสิ้นปีแล้วครับก็มาถึงงานเกมนานาชาติผมได้ส่งไป3เกมนะครับสรุปไม่ได้สักถ้วยรางวัลเลยปีนี้เป็นปีที่เฮงซวยจริงๆเลย เข้าสู่ปีที่ 7 ไม่รู้ว่าปีนี้จะเจออะไรเฮงซวยหรือเปล่า ผมขอแล้วครับปีนี้ขอให้เจออะไรดีๆบ้างเถอะ ยอดขายสัปดาห์แรกของเกม Ninja Simmy ผมก็ทะลุเป้านะครับ 100,000 บวก ผมไม่รอช้าผมได้สร้างโปรเจกต์ที่ 17 เลย ผมก็ยังใช้นักเขียนคนเดิมนะครับ ปีที่ 7 เดือน 4 Ninja Simmy ผมก็ได้เลิกจำหน่าย เวลาต่อมาบริษัท Micro X ก็ได้เปิดตัวเครื่องเกมใหม่ นั่นก็คือเครื่องเกม Swan แบบพกพา เวลาที่ลอยคอก็มาถึงเกมที่ 17 ผมไม่ได้ทำการสร้างเสร็จมาครับมาฟังบทวิจารณ์กันเลย ว่าเขาจะให้ผมเท่าไหร่ ขอดีๆนะ อย่างน้อยก็ 19 ก็สูงกว่าปกติวะ และยอดขายสัปดาห์แรกผมได้ขายไป 114,000 กว่าแผ่น ติดอันดับ 10อะครับ ธรรมดา ทำการจัดงานวันเด็กปีที่ 7 กันต่อเลย และมาดูว่าปีนี้จะมีคนเข้าร่วมจำนวนกี่คนนะครับ จะทำลายสถิติหรือเปล่านะครับ เดือนต่อมา Nintendo ได้ประกาศเครื่องเกมตัวใหม่ นั่นก็คือ Super IES ไม่รู้เครื่องอะไรมันนะครับ ผมต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วครับ คือเกมประเภทเดียวกันเยอะเกิน มันจะสร้างตามทำไมวะ เวลาที่ลอยคอยก็มาถึง เกมที่ 18 ผมก็ได้ทำการเสร็จเรียบร้อย เตรียมตัววางจำหน่ายเลย ก่อนจบปีที่ 7 ผมได้ทำการสร้างเกมอีกหนึ่ง ผมมาทุ่มเทกับเกมนี้มากครับ ผมได้ใช้ไอเทม boost ความคิดสร้างสรรค์ ผมทำการ boost ไปตั้ง2รอบนู้นนะขนาดผมเปลี่ยนแนวเกมนะครับ มันยังมีคนซ้ำกับผมอีก เอาเรื่อง ถึงเกมแนวนี้มันจะเต็มตลาด แต่แฟนคลับผมก็ยืนต่อแถวสุดอะมาครับ เวลาที่รอคอยมาถึงเกมนานาชาติ มาดูว่าผมจะได้ถ้วยรางวัลอะไรหรือเปล่านะครับ มันต้องได้สักถ้วยบ้างแหละ ฮะ บริษัทกูได้ พ่อมึงอะผมนี่แม่งเซ็งเป็ดเลย ได้รางวัลยอดแย่ ไอ้เหี้ย ปีแรกด้วยนะที่ได้ถ้วยรางวัล ไอ้บ้า แต่เกมนี้ผมไม่ผิดหวังครับ ฟังจากคำวิจารณ์ เกมนี้ต้องขายดีแน่ ตั้งแต่สร้างเกมมา คะแนนรวมแม่งเยอะสุดละอันนี้ เข้าสู่ปีที่ 8 เกมซิ่งของผมก็ได้วางจำหน่าย จากนั้นฐานแฟนคลับ FC ตัวน้อยผมก็เพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับ ถึงไม่ได้เยอะก็ตาม ยอดขายสัปดาห์แรกผมได้ขายไป 100,000 แผ่น แถมยังติด top 10 ด้วย ผมไม่รอช้า ผมก็ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ทันที ผ่านเวลาไป 3 เดือน เกมหมีบ้าผมก็พร้อมวางจำหน่าย ยอดขายสัปดาห์แรกเกมหมีบ้าผมก็ได้ขายได้ 180,000 กว่าแผ่น และผมยังติดอันดับที่ 4 ด้วย โคตรตึง จากนั้นผมก็ได้มาเพิ่มชั่วโมงบินให้พนักงาน เพื่อให้พนักงานคิดค้นประเภทของเกม ตอนนี้ยอดขายผมก็ได้ทำลายสถิตินะครับ ขายได้ 500,000 กว่าแผ่นนู่นแน่ผมไม่รอช้าผมก็ได้มาเริ่มโปรเจกต์ใหม่ จัดงานวันเด็กปีที่ 8 มาดูกันนะครับว่าปีนี้ผมจะทำลายสถิติได้หรือเปล่า กลับมาสู่เหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ เกมซามูไรโกผมก็พร้อมให้จำหน่าย ผมต้องขอขอบคุณนักวิจารณ์ทั้งหลายนะครับที่ทำให้เกมนี้ติดหอเกียรติยศ ตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังอะไรจากเกมนี้มากครับ แต่มันเสือกขายดี แถมยังติดอันดับ1เกมขายดีอีก ยังไม่พอแค่นี้ครับ ยอดขายผมก็พุ่งไป 1 ล้าน ขายดีจะจัดอะเกมนี้อะจากนั้นผมก็ได้ทำการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ผมยังมั่นใจในตัวเพื่อนของผมนั่นคือจอร์จมาริน ปีที่ 8 เดือน 12 ผมก็ได้ทำการปล่อยซามูเขาทับช้างออกวางจำหน่าย วันนี้ก็มาถึงครับ ประกาศเกมนานาชาติ ผมต้องได้สักถ้วยรางวัลบ้างแหละ ผมบอกแล้วครับ ผมพูดคำไหนคือคำนั้นครับ ปีนี้ผมก็ได้ถ้วยรางวัลมาตั้ง2นั่นนะจบการรายงานปีที่ 8 ครับ มาครับเข้าสู่ปีที่ 9 กันเลย รอบนี้จะพิเศษใส่ไข่หน่อยนะครับ เป็นเกมแรกที่ผมจะทำภาคต่อ ผมว่านะ เกมนี้ผมต้องประสบความสำเร็จแน่ ดูจากข้อเสนอเขียนเกมอะได้ตั้งโคตรเยอะ ไม่ว่าผมจะสร้างเกมอะไร เหตุการณ์ที่ผมไม่อยากเจอก็มาอีกแล้วครับ นั่นก็คือเกมประเภทเดียวกันเยอะเกินทำให้ฐาน FC ตัวน้อยผมต้องลดลงอีกแล้ว มาครับ ถึงเวลาปล่อยออกจำหน่ายเกมภาคต่อ ผมก็ยังติดหอเกียรติยศอยู่ดีอะเกมมันดีอะทำไงได้ยอดขายสัปดาห์แรกผมก็ขายได้ตั้ง 400,000 กว่าแผ่นนู่นน่ะแถมได้อันดับที่ 1 ด้วย เพื่อไม่ให้เกิดความเสียเวลานะครับ ปีนี้ผมก็ขอสรุปง่ายๆเลย ปีนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็ทำการขายเกม สร้างเกม สรุปรวดเดียวจบครับ งานเกมนานาชาติ ผมก็ได้คว้ามา2ถ้วยรางวัล ไม่พูดเยอะครับ เจ็บคอ ปิดการนำเสนอปีที่ 9 มาครับวัยรุ่นเข้าสู่ปีที่ 10 กันเลย ผมได้เริ่มต้นสร้างโปรเจกต์ใหม่ แพลตฟอร์มผมใช้เป็น Super IES เป็นเกมประเภทเคลื่อนไหว ผสมผสานกับการเต้น ผมลืมบอกไปครับว่าผมได้รับพนักงานมาเพิ่ม และอีกหนึ่งอย่างครับผมได้ทำการอัปเกรดบริษัททำให้บริษัทผมอะขยายใหญ่ขึ้น และสามารถบรรจุพนักงานได้ 8 คนนั่นน่ะผมขออวยเกมนี้หน่อยนะครับแต้มความสนุกผมทำได้ตั้ง 213นั่นน่ะโคตรตึง ผมอยากรู้จริงๆว่านักวิจารณ์จะวิจารณ์เกมผมยังไงอะแต้มมาขนาดนี้แล้ว ผมบอกเลยเกมนี้ก็ประสบความสำเร็จอีกแล้วครับผมขายได้ตั้ง2ล้านกว่าแผ่นนั่นแหละทำลายสถิติยอดการขายอะปีที่ 6 เดือน 10 จัดงานวันเด็กปีที่ 10 ปีนี้ผมต้องทำลายยอดสถิติให้ได้อะตบมือกันสิครับผมทำได้นะครับตบมือสิครับผมพร้อมปล่อยเกมตะลุยแดนหิมะมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะสามารถขายได้เท่าไหร่จัดไปครับวัยรุ่นยอดขายสัปดาห์แรกผมขายได้1ล้านกว่าแผ่นผมก็ยังติดอันดับ1ครับเกมขายดีที่สุดเนื่องจากเกมขายดีผมได้ตัดสินใจทำภาคต่อต่อมาผมได้ทำการยิง ad เขียนบนดวงจันทร์เลยให้โลกรู้ว่าบริษัทผมมันตึงขนาดไหนผมตัดสินใจถูกมากครับที่ผมสร้างเกมต่อทำให้ฐาน FC ผมเพิ่มขึ้นอ่ะปีที่ 10 เดือน 9 เกมตะลุยแดนหิมะภาคแรกผมก็ได้วางจำหน่ายผมไม่รอช้าผมได้ทำเกมภาคต่อไปคือภาคที่ 2 นั่นเองยอดขายสัปดาห์แรกภาคที่ 1 ผมขายได้แค่ 900,000 ครับอย่างน้อยก็ยังติดอันดับ1วะเนื่องจากเกมแนวนี้กำลังฮิตทำให้ผมต้องมีคู่แข่งการตลาดอีก FC ตัวน้อยผมก็ลดฮวบฮาบเลยครับผมบอกเลยปีนี้ผมใส่สุดครับเกมภาคที่ 2 ผมก็พร้อมวางจำหน่ายผมแม่งใช้เวลาคุ้มจริงๆครับผมได้มาเจรจาเพื่อซื้อเครื่องยูเรนัสผมไม่รอช้าผมได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่เลยผมเลือกเป็นแพลตฟอร์มยูเรนัสประเภทของเกม simulation ผสมผสานกับโรแมนติกเป็นอะไรที่โคตรลงตัวมาครับมาถึงงานประกาศเกมนานาชาติปีที่ 10 ผมว่าปีนี้ผมต้องคว้าไม่ต่ำกว่า 3 ถ้วยอ่ะเผลอๆได้ที่ 1 ด้วยคำพูดมากมายความหมายเท่าเดิมผมแม่งคิดว่าแม่งจะได้คว้ารางวัลที่ 1 ละอุตส่าห์ส่งไป 4 เกมเสือกไม่ได้เศร้าว่ะสุดท้ายเราก็เดินทางมาถึงปีที่ 1 ถึงปีที่ 10 ผมขอจบ EP ที่ 1 เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไปต่อกัน EP ที่ 2 ผมขอ 5 ไลค์พอครับเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เลย
วันๆผมทำแต่งานวนอยู่กับดอกกัญชาวีดเพื่อจะลืมแต่เธอดันความรักมามันจอมปลอม จริงไหมจริงเธอลองมอง